สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง The Auto Garage Pro วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจอย่างยิ่งในแวดวงยุทโธปกรณ์ทางทหารของประเทศไทย เพราะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ประเทศไทยได้เปิดตัวและจัดแสดงระบบที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญใหม่ของกองทัพนั่นก็คือ Missile on Mobile Launcher Truck หรือก็คือระบบขีปนาวุธบนรถบรรทุกติดตั้งเครื่องยิงเคลื่อนที่ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมระบบนี้ถึงกลายเป็นที่จับตามองของสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศ คำตอบก็คือเพราะระบบนี้แสดงถึงความก้าวหน้าของกองทัพไทยในด้านเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ การมีขีปนาวุธที่ติดตั้งบนรถบรรทุกขนาดใหญ่ทำให้กองทัพสามารถเคลื่อนย้ายกำลังยิงได้อย่างคล่องตัวปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วและสามารถสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีเมื่อเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด รถบรรทุกที่ใช้ติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักและแรงสั่นสะเทือนของระบบขีปนาวุธที่ทรงพลังโครงสร้างของรถมีขนาดใหญ่และใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ แปด เอ็กซ์ แปด เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนผ่านภูมิประเทศที่หลากหลายตั้งแต่ถนนลาดยางในเมืองไปจนถึงเส้นทางขรุขระในป่าและภูเขานอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนที่แข็งแกร่งซึ่งช่วยให้รถคงความมั่นคงแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงหรือขณะติดตั้งเพื่อทำการยิง ในส่วนของขีปนาวุธที่ติดตั้งนั้นกองทัพไทยได้เลือกใช้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีระยะยิงมากกว่า สามร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลพอสมควรสำหรับภารกิจในการป้องกันและโจมตีเป้าหมายสำคัญในภูมิภาคขีปนาวุธเหล่านี้มีความแม่นยำสูงมาก โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนเซตเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนั่นหมายความว่าขีปนาวุธแต่ละลูกที่ถูกยิงออกไปสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำเกือบสมบูรณ์ ระบบนำวิถีของขีปนาวุธนี้ใช้ทั้ง จี พี เอส และเรดาร์ร่วมกันทำให้ยากต่อการถูกรบกวนสัญญาณจากฝ่ายตรงข้ามอีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศเพื่อหลีกเลี่ยงการป้องกันหรือการดักยิงของศัตรูได้อีกด้วย สิ่งนี้ทำให้ขีปนาวุธของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า มีความน่าเกรงขามและได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาก สำหรับกระบวนการใช้งานระบบ Mobile Launcher Truck ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายและรวดเร็วหลังจากที่รถเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่เป้าหมายลูกเรือเพียง สาม ห้า นายก็สามารถเตรียมระบบเพื่อยิงขีปนาวุธได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีระบบคอมพิวเตอร์บนรถจะช่วยคำนวณเส้นทางและการยิงให้อัตโนมัติทำให้การปฏิบัติงานแม่นยำและรวดเร็วข้อได้เปรียบอีกอย่างคือไม่จำเป็นต้องมีฐานยิงถาวรจึงสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ตลอดเวลาและลดโอกาสที่จะถูกโจมตีตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ประเทศไทยได้มีการจัดแสดงขีปนาวุธบน mobile launcher truck ในงานสวนสนามที่กรุงเทพมหานครท่ามกลางท้องฟ้าสีฟ้าสดใสและสายตาของประชาชนจำนวนมากที่มาร่วมชมภาพของรถบรรทุกขนาดใหญ่ติดตั้งขีปนาวุธพุ่งผ่านถนนหลวงกลายเป็นภาพที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมว่าไทยกำลังยกระดับกองทัพให้ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจ นอกจากการแสดงโชว์แล้วกองทัพไทยยังได้ทดสอบการยิงจริงเพื่อยืนยันสมรรถนะของระบบ ผลการทดสอบเป็นที่น่าพอใจ ขีปนาวุธสามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ การทดสอบนี้ตอกย้ำว่าระบบที่ไทยจัดหามามีประสิทธิภาพจริงและสามารถนำไปใช้ในภารกิจป้องกันประเทศได้อย่างมั่นใจ ในด้านราคานั้นระบบขีปนาวุธบน mobile launcher truck มีต้นทุนที่ค่อนข้างสูง แต่ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับยุทโธปกรณ์ประเภทอื่นๆราคาต่อหนึ่งคันที่ประกอบด้วยรถบรรทุกติดตั้งเครื่องยิงและขีปนาวุธโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อย ล้านบาทไทยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นของขีปนาวุธที่ติดตั้งหากเป็นรุ่นมาตรฐานที่มีระยะยิงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย กิโลเมตรราคาก็จะต่ำกว่าแต่ถ้าเป็นรุ่นพิเศษที่สามารถยิงได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตรราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย รัฐบาลไทยมองว่าการลงทุนในระบบนี้เป็นการเสริมสร้างความมั่นคงในระยะยาวเพราะเมื่อเปรียบเทียบกับการซื้อเครื่องบินขับไล่หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงต้นทุนของระบบขีปนาวุธบน mobile launcher truck ถือว่าต่ำกว่าแต่สามารถสร้างอำนาจการป้องปรามและความมั่นใจให้กับประเทศได้อย่างมาก ระบบยังถูกออกแบบให้มีการป้องกันตัวเองรถแต่ละคันมาพร้อมกับเกราะกันกระสุนและระบบป้องกันการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สามารถเอาตัวรอดได้ในสนามรบนอกจากนี้ระบบไฟฟ้าและการควบคุมยังได้รับการป้องกันด้วยการเข้ารหัสที่ซับซ้อนทำให้ฝ่ายตรงข้ามยากที่จะเจาะระบบเข้ามาแทรกแซงหรือทำลาย สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่ซื้อระบบนี้มาใช้งานแต่ยังมีการร่วมมือกับผู้ผลิตต่างชาติในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการประกอบบางส่วนภายในประเทศเพื่อให้ไทยสามารถดูแลซ่อมบำรุงและพัฒนาเทคโนโลยีได้ด้วยตนเองในอนาคตนี่คือก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ ในเชิงยุทธศาสตร์การมีขีปนาวุธบนรถ mobile launcher truck ไม่ได้เป็นเพียงแค่การมีอาวุธที่ทันสมัยเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศประเทศไทยสามารถยืนยันได้ว่ามีศักยภาพในการป้องกันประเทศและป้องกันอธิปไตยได้อย่างเข้มแข็ง อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในประเทศว่ากองทัพไทยมีขีดความสามารถเพียงพอที่จะดูแลความปลอดภัยของชาติ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระบบนี้ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าเพราะไม่ใช่ทุกประเทศที่จะมีศักยภาพในการจัดหาขีปนาวุธระยะกลางที่ติดตั้งบนรถได้ยิ่งเมื่อระบบนี้ถูกนำมาใช้รวมกับเครือข่ายเรดาร์และระบบสอดแนมของไทย ก็ทำให้เกิดความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคอย่างชัดเจน และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวเชิงลึกของ Missile on Mobile Launcher Truck ของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่การออกแบบสมรรถนะราคาไปจนถึงยุทธศาสตร์ทางทหาร โดยรวมหากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง The Auto Garage Pro ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะทางยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจจากทั่วโลกขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ